กฤษนะทัวร์ยกล้อสถานีข่าวเนชั่นสัปดาห์นี้ไปทัวร์อารยสถาปัตย์ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กันที่เมืองไอ้ไข่จังหวัดนครศรีธรรมราชครับ มูลนิธิอารยสถาปัตย์เพื่อคนทั้งมวลร่วมกับสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยและเครือข่ายมนุษย์ล้อทูตอารยสถาปัตย์จากการจ้างงานคนพิการของสายการบินแอร์เอเชียใครๆก็บินได้ลงพื้นที่ขับเคลื่อนเมืองอารยสถาปัตย์เปิดเส้นทางการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวลที่จังหวัดนครศรีธรรมราชด้วยความร่วมแรงร่วมใจกันปรับปรุงและพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวและบริการต่างๆเช่นโรงแรมร้านอาหารให้มีความพร้อมทางด้านอารยสถาปัตย์ให้มีสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆทั้งที่จอดรถทางลาดห้องสุขาสำหรับผู้สูงอายุผู้พิการผู้ที่ใช้รถเข็นสตรีมีครรภ์และครอบครัวที่มีเด็กเล็กจะได้สามารถมาเที่ยวเมืองนครศรีธรรมราชได้สะดวกทันสมัยปลอดภัยสบายใจหายห่วง
ไทยเรามี Friendly Design อนาคต
ค่ะ สสส หรือสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพเห็นความสำคัญของสุขภาวะของทุกคนนะคะ โดยเฉพาะคนพิการและผู้สูงอายุ เราสนับสนุนให้เกิดการเข้าถึงใช้ประโยชน์สถานที่ต่างๆได้ โดยเฉพาะวัดแล้วก็สถานที่ท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงต่างๆ เราคิดว่าถ้าคนพิการและผู้สูงอายุสามารถร่วมเข้ามาท่องเที่ยวกับคนทั่วไปได้ เคารพศรัทธาก็สามารถจะแสดงออกสิ่งเหล่านั้นได้เหมือนคนทั่วไปเนี่ยจะเป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้เกิดสุขภาวะที่ดีสำหรับทุกคนนะคะ เพราะฉะนั้นสสส ถึงได้สนับสนุนให้เกิดการท่องเที่ยวเพื่อทุกคนใน สิบ จังหวัดร่วมกับมูลนิธิอารยสถาปัตย์นะคะ เพื่อจะทำให้เกิดการเดินทางท่องเที่ยวอย่างมีความสุขทุกคนค่ะ
กินอยู่อย่างไทยเที่ยวแบบไทยๆมี Friendly Design ตามสไตล์ไทยแลนด์
อย่างที่ทุกคนทราบอยู่ตอนนี้การท่องเที่ยวของนครศรีธรรมราชเป็นการท่องเที่ยวที่ถือว่าสวนกระแสมากเลย จะบอกได้ว่าหลายจังหวัด ริบหรี่แต่ของเรายังคงวิบวับอย่างเดิม นั่นคือเรามีแหล่งท่องเที่ยวและเป็นแผ่นดินที่ศักดิ์สิทธิ์มีแหล่งท่องเที่ยวที่หลากหลายนะคะสำหรับคนทุกกลุ่มคนนะคะ โดยเฉพาะด้านอารยสถาปัตย์เราก็เตรียมรองรับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแหล่งท่องเที่ยวต่างๆนะคะ ซึ่งนับวันก็จะทุกๆแหล่งก็จะพัฒนาในเรื่องนี้มากขึ้นเพื่อรองรับให้กับทุกๆท่านนะคะ อย่าลืมค่ะนครคือจุดหมายปลายทางของพวกเราขอบคุณค่ะ
ในการปรับปรุงพื้นที่แล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับคนทุกๆคนเนี่ยอาจจะต้องมามองกันหลายๆกรอบเหมือนกัน ในแง่ที่ผมมองภาพรวมตอนนี้เขาก็พยายามทำขึ้นมาถึงระดับหนึ่งแล้ว จุดที่อาจจะต้องพัฒนาอีกหน่อยก็คือเรื่องของการทำทางลาดนะฮะแล้วก็ทำห้องน้ำสิ่งอำนวยความสะดวกเนี่ยที่เพิ่มเติมขึ้น จุดที่คนที่มีความพิการหรือคนที่ใช้ล้อเนี่ยอาจจะต้องเข้าถึงอีกหลายๆจุดที่จะเข้ามาให้เข้าไปใกล้มากขึ้นเช่นตรงส่วนฐานของพระบรมธาตุซึ่งสามารถจะเข้าถึงได้ตรงจุดนี้อาจจะพัฒนาได้อีกอันนี้อาจต้องต้องเชิญผู้เชี่ยวชาญด้านกรมศิลปากรเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะเพื่อจะได้ มองมองว่าเราจะทำการอะไรพัฒนาอะไรต่อไปนะครับ
กินอยู่อย่างไทยเที่ยวแบบไทยๆมี Friendly Design ตามสไตล์ไทยแลนด์
ครับก็เห็นด้วยเป็นอย่างยิ่งนะครับก็ถือเป็นโอกาสที่ดีของนครศรีธรรมราชที่จะได้พัฒนาไปอีกขั้นหนึ่งก็วันนี้จริงๆแล้วนครศรีธรรมราชเนี่ยก็โปรโมทพระธาตุสู่มรดกโลกเราก็มองว่าการเข้าถึงโดยอารยสถาปัตย์เนี่ยจะทำให้นักท่องเที่ยวกลุ่มนี้เนี่ยน่าจะเป็นกลุ่มหลักที่จะเข้ามาในนครศรีธรรมราชแล้วก็กระตุ้นเศรษฐกิจของนครศรีธรรมราชได้เป็นอย่างดีครับ
แล้วตอนนี้ก็ก็คือโอกาสมันมาแล้วนะคะ เพราะว่าตอนนี้นครก็เป็นที่โด่งดัง แล้วผู้ประกอบการเองต้องบอกว่าก็เริ่มที่จะปรับตัวที่มองเห็นความสำคัญเรื่องของอารยสถาปัตย์ซึ่งเราก็มีโครงการที่จะผลักดันให้ผู้ประกอบการอ่ะต้องทำตัวนี้ให้เสร็จเพราะเขาก็เริ่มมองเห็นว่าตอนนี้ ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือไม่งั้นน่ะผู้สูงอายุเนี่ยจะไม่มีคนพาไปไหน แต่ถ้าเรามีทุกอย่างพร้อมคิดว่า ปีหน้าเราก็น่าจะได้แล้วมั้งคะแล้วก็ผู้ประกอบการหลายหลายที่แล้วที่เริ่มทำเพราะฉะนั้นมานครศรีธรรมราชเนี่ยต้องบอกไว้ว่าเราเตรียมความพร้อมไว้แล้วค่ะ
ภูเขาทะเลแม่น้ำวัดวาอารามวัฒนธรรมของไทย
ก็เมื่อก่อนนะครับเมื่อก่อนผมอุบัติเหตุก็อยู่กับบ้านนะครับอยู่กับบ้าน แล้วก็ไม่ได้ ไปไหนได้นะครับเพราะไปแล้วก็หนึ่งอุปกรณ์ก็ไม่มีแล้วก็ ทางลาดก็มีแต่ตอนนี้ถือว่ามีทางลาดแล้วก็มีห้องน้ำคนพิการ และคนพิการ ที่จะเริ่มจะออกมาเยอะมากขึ้นนะครับก็ขอฝากว่าทุกหน่วยงานถ้าสร้างได้เกี่ยวกับเรื่องอารยสถาปัตย์ก็ก็สร้างให้ทุกทุกคนทุกแห่งไม่ว่าที่ท่องเที่ยวหรือว่าเป็นโรงแรมเหมือนคุณกฤษณะก็ว่านะครับ
เราสบายทุกคนได้ใช้สะดวกปลอดภัยสวยงาม
ไอ้ไข่วัดเจดีย์ มีอารยสถาปัตย์ ส่งเสริมการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวล
ทุกคนได้ใช้สะดวกปลอดภัยสวยงามท่องเที่ยวทั่ว